สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ ห่างหายกันไปนานครับกับ ทอตะวันฟาร์มครับเกษตร Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะครับจำไม่ได้แล้วครับ วันนี้นะครับจะถ่าย นะครับ แนะนำการ เลี้ยงปลาในกระชังนะครับ ว่าเรา จะมีวิธียังไงนะครับ วันนี้ ได้พันธุ์ปลามาแล้วครับ พันธุ์ปลาอย่างดีนะครับ จาก ฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดนครราชสีมาครับ ถ้าใคร อยู่ในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ หรืออยากได้อะไรอยาก ได้พันธุ์ปลาก็ติดต่อเรามาครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือ แชทมาถามเราก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะบอกนะครับ ไม่หวงนะครับ นะวิธีก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ ต้องเมื่อเราได้นำ ได้พันธุ์ปลามาแล้วครับ ก็นำถุงพันธุ์ปลานะครับ ไปแช่ใน น้ำนะครับ เพื่อให้ปลาเขาปรับ อุณหภูมินะครับ เขาจะได้ไม่น็อกน้ำนะครับ ทำให้เกิดอาการน็อกน้ำตายได้นะครับ เราก็แช่ไว้ก่อนครับ สักสิบห้านาทีนะครับ ให้เขาคุ้นกับอุณหภูมิของน้ำนะครับ ของปลาเอ้ยของบ่อปลานะครับ ที่เราจะปล่อย นะครับ นี้ตรงนี้ก็จะเป็น ปลาหมอนะครับ ตรงนี้จะลงปลาหมอนะครับ หนึ่งพันตัวนะครับ ขนาด กระชังตัวนี้กว้างประมาณ หกวะครับ หกคูณหกนะครับ ความกว้างหกคูณหก ขนาดเท่า ความยาวของเหล็กเลยนะครับ เหล็กนี้จะไม่ได้ตัดนะครับ ยาวเหล็กเท่าไหร่ นะครับหกคูณหกเอาไปปรับปรุงได้ครับ เห็นบางคนถามมานะครับ ว่าผมทำขนาดเท่าไหร่บ้าง จะมีหกคูณหกกับหกคูณสามนะครับ ฝั่งนู้นนะครับหกคูณสามผมก็จะลงเป็น ปลานิลนะครับ เป็นปลานิล นะครับหกคูณสาม ลงประมาณสามร้อยตัวนะครับ ในแต่ละกระชังนะครับปลานิลเขาต้องการพื้นที่ นะครับ พอสมควร ส่วนปลาหมอนะครับ เลี้ยงแออัดกันได้ นะครับ นี่ ก็ ช่วงนี้นะครับโควิดก็ขายดีครับ ขายปลาดีนะครับ คนไม่ออกจากบ้าน เราก็ safe safe เอาไปขายตามหมู่บ้านได้ นะครับ ปลอดภัย ไร้กังวลนะครับ Organic อยู่แล้วนะครับ เลี้ยงบรรยากาศแบบนี้ครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ ส่วนคนที่ติดตามเราอยู่ก็จะรู้ว่าบ่อปลาใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาที่เราไม่เลี้ยงหัวอาหารนะครับ เป็นปลาธรรมชาติที่เขาจะโตเองนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น ตัว นะครับ ก็จะเลี้ยงประมาณหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่ามันจะโตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะปล่อยปลาแล้วครับ ไปครับ พี่ ปุ๊กนะครับ ก็จะเป็นดาราตัวเด่นในวันนี้นะครับ น้องฟุกนะครับน้องฟุกหรือพี่ฟุกนะครับ เป็น นักเรียนนะครับปวชหนึ่ง นะครับจาก วิทยาลัยเกษตรนะครับแห่งหนึ่งในภาคอีสาน นะครับ ก็คนที่ติดตามเราคลิปแรกๆนะครับก็จะเห็นเขาหว่านแหฝึกหว่านแหอยู่นะครับ เป็น ลูกเกษตรโดยแท้ นะครับ การดึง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 ขึ้นเลยไม่ต้องแกะ เออนั่นนะครับ อย่าลืมเอายางออกมาด้วยนะครับไม่งั้นปลากินนะครับปวชหนึ่งแล้วนะครับก็ เรียนวิถีเกษตรมาพัฒนาบ้านเกิดอย่างนี้เลยครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นเกษตรผสมผสานนะครับถึงจะ อยู่รอดนะครับทุกคน คนที่ผมก็สนใจนะครับว่า ทุกคนก็คงจะสนใจนะครับช่วงนี้ นะครับเพราะว่าทำเกษตรเชิงเดี่ยวนั้นเราก็นานๆ ถึงจะได้รายได้ทีนึงนะครับเป็นปีเป็นรอบปีไปนะครับ ส่วนถ้าเราเป็นเกษตรผสมผสานไปก็จะมี รายวันรายเดือน นะครับรายปีในการ ค้าขายนะครับใช้จ่ายบริโภคนะครับ วางแผนให้ดีครับ อันนี้ก็ จะเป็นปล่อยปลาหมอนะครับปลาหมอชุมพรหรือ ปลาหมอเทศที่เราเห็นกันนะครับ เลี้ยงประมาณห้าเดือนหกเดือนนะครับ ห้าถึงหกเดือนก็ได้ขาย นะครับมีไข่ ที่ฟาร์มของเราก็เลี้ยงนะครับได้ประมาณ ไซส์ขนาด ห้าถึงหก ตัวโลนะครับ เลี้ยง ห้าหก เดือนนะครับจำหน่ายอยู่ที่ โลละหนึ่งร้อยบาทครับ ในนี้ก็จะปล่อย หนึ่งพัน ตัว หนึ่งพัน ตัวก็อัตราการรอดก็สูงนะครับถ้าเราปล่อย กับธรรมชาติแบบนี้นะครับอัตราการรอดเขาก็สูง นะครับเขาก็จะไม่ค่อยตายนะครับ เห็นแต่หลังนะครับไม่เห็นหน้านะครับ ดาราอายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ขนาด เท่ากับ หนึ่งเซนติเมตรนะครับ หนึ่งเซนติเมตร ของปลาหมอนะครับได้ตกอยู่ที่ตัวละประมาณบาทนี่แหละครับประมาณหนึ่งบาท นะครับ ส่วนปลานิลก็ไซส์ โตขึ้นมาแล้วครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวจะตามพี่ฟุกไป ปล่อยปลานิลนะครับไปลงปลานิลกันนะครับ ส่วนสระฝั่งด้านนู้นครับก็ทยอยขายแล้วครับทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขออภัยที่ไม่ได้มาอัปเดต ให้ พี่ๆน้องๆได้ติดตามกันนะครับเพราะว่า ก็ ยุ่งหลายอย่างครับช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็ครบประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับปลาปรับอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วก็ สามารถปล่อยเขาได้นะครับ ปลานิลเนี่ยก็จะอนุบาลกันต่อก่อนนะครับ อนุบาลกันต่อนะครับ สักสองเดือนนะครับ ประมาณสองเดือนนะครับ ตรงนี้ก็จะปล่อยไปสอง กระชังละ หนึ่งพัน ตัวก่อนนะครับ พอถึงอายุสองเดือนเราก็จะ ทยอยไปปล่อย ในกระชังอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ ปล่อยลงบ่อด้วยนะครับ บ่อฝั่งด้านนู้นนะครับ ด้านนู้น บ่อดินนะครับ อนุบาลสองเดือนนะครับ ลงบ่อดินอีก สองเดือนนะครับ ได้ขายนะครับ ไซส์สองตัวกิโลนะครับ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับของ ฟาร์มของเราเลยนะครับ เคล็ดลับของเรานะครับ อนุบาลในกระชังสองเดือน นะครับ แล้วลงบ่อดินอีกสองเดือนจะโตไวมาก โตไวนะครับ เนื้อหวานมัน นะครับ ถ้าเราเลี้ยงแต่ในกระชังอย่างเดียวนะครับ รับประกันเลยว่า โตไม่เท่าบ่อดินนะครับ แต่ที่เราต้องลงกระชังเพราะว่า เราจะได้สร้างโครงสร้างและควบคุม ปริมาณอาหาร นะครับ ควบคุมปริมาณอาหารได้ดีนะครับ สร้างโครงสร้างของเขา นะครับ สร้างโปรตีนของเขาได้ดีนะครับ ก็สองเดือนก็จะมา เอาออกนะครับ เอาออกจาก กระชังทยอยแยกออกไปนะครับ ตามบ่อต่างๆ แล้วก็ตามกระชังอื่นๆนะครับ ก็งบประมาณต่อกระชังก็ประมาณ โครงเหล็กนะครับ ผมเคยเล่าไปแล้วก็ ช่วงนู้นก็ประมาณ สามพัน นะครับ ประมาณ สามพัน บวก กระชังตะข่ายนะครับ ก็ประมาณ สี่พัน นี่แหละครับ พันกว่าบาทนะครับ กระชังตะข่าย ผมก็จำไม่ได้นะครับ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ใน Shopee นะครับ หรือตามเพจใน Facebook ต่างๆ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็สั่งเขาได้นะครับ เขาก็ทำตามขนาดที่เราต้องการ นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ กระชังแบบนี้นะครับ อืม ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้นะครับ พอเวลานานไปนะครับ ขี้ไคลนะครับ ขี้ไคลน้ำ ตะไคร่น้ำ นะครับ หรือขี้ไคลน้ำบ้านเขานะครับ มันจะเกาะนะครับ ทำให้ อ่า น้ำมันไหลเวียนได้ไม่สะดวก นะครับ ก็ทำให้ปลาเราโตช้าได้เช่นกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ดูดีกว่านะครับ ครับ ผมน่าจะสั่งในเพจนะครับ ในเพจ Facebook นะครับ ก็ค้นหาได้ นะครับ ผมจำชื่อเพจไม่ได้แล้วนะครับ ทำให้ตาข่ายนี้ คุณภาพดีกว่า นะครับ แต่มันก็แลกมาด้วยราคาที่แพงกว่านะครับ น้ำถ่ายเทดีนะครับ ไม่เกิดตะไคร่นะครับ ไม่เกิดตะไคร่น้ำ แล้วก็ กระชังมันไม่ลอยอะครับ มันก็จะจมใต้น้ำหมดเลย แต่พวกนี้นะครับ เราต้องหา หินหาอะไรลงไปหนุนข้างล่างนะครับ ไม่ให้กระชังลอยขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเล่าถึงเวลาเราลงปลาแล้วนะครับ เราก็จะยังไม่ให้อาหารเขาในทันทีนะครับ ตอนนี้ก็ไปมาประมาณบ่ายสามโมง นะครับพรุ่งนี้เราถึงจะให้อาหารเขาอีกทีนึงนะครับ อาจจะให้พรุ่งนี้เช้าหรือตอนเย็น เลยก็ได้นะครับ ตอนนี้พี่ฟูก็ เอาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะถ่ายให้ดู คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่คือ วิธีการเอาปลาลงง่ายๆนะครับ แล้วก็ แนบเคล็ดลับไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเลี้ยงปลาไว้กินเอง นะครับ ก็ดีนะครับ หรือเลี้ยงไว้ ขายก็ดีนะครับ อนุบาลไว้ก่อนครับ อนุบาลแล้วก็ ทำให้เขาสร้างโครงสร้างนะครับ แล้วก็มันจะฝึกนิสัยของปลาไปด้วยนะครับ ปลามันก็จะมากินอาหารที่เดิมนะครับ เวลา เราเอาลงบ่อดินเขาก็จะจำเราได้นะครับ มากินอาหารอยู่ใกล้ๆเราเวลาเราจับขาย หรือการกินอาหารของปลานั้นมันก็จะกินหมดนะครับ มันก็จะกินให้ครบทุกตัวนะครับ แต่ถ้าเราลงในบ่อดินเลยตั้งแต่แรกนะครับ ปลาเขาก็จะอยู่ทุกมุมของ บ่อนะครับ ของสระเรานี่แหละครับ ทำให้ปลาเขาอาจจะ โตได้ไม่ เท่ากันไม่เสมอกันนะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับในการเลี้ยง ปลานิลและปลาหมอ เทศนะครับ ปลาหมอชุมพรนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับทอตะวันฟาร์มก็ขอ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ หรือคนใหม่ที่เข้ามาติดตามพวกเรานะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเรา เราก็จะ มาแนะนำวิธีการการเลี้ยงปลาหรือการทำเกษตรที่เป็น Organic ต่อไปนะครับ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ